คนที่จะเข้าไปอยู่ในนั้นก็เกิดความรู้สึกร่วมได้อย่างแท้จริงเราก็พยายามถ่ายทอดออกมาในเชิงที่เรียกว่าให้คนสามารถที่สัมผัสได้เกิดแรงบันดาลใจในการที่จะทำความดีละจากความชั่วทั้งหลายแล้วก็มีความรักบุญกลัวบาปก็จะทำให้สามารถที่จะปรับทัศนคติให้เด็กๆเนี่ยเป็นสมาธิฐิแล้วก็ให้มีความรู้คู่คุณธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ในปัจจุบันค่านิยมของคนในสังคมส่วนมากจะมีความเห็นที่ยังไม่ค่อยถูกต้องตามความเป็นจริงโดยเฉพาะในเรื่องหลักธรรมในพระพุทธศาสนาคนที่พอมีความรู้อยู่บ้างบางทียังมีความรู้ที่ยังไม่สมบูรณ์ส่วนคนที่ไม่รู้เลยก็ยิ่งไปกันใหญ่หรือว่าในเรื่องของความรู้นอกพระพุทธศาสนาเอามาใช้เป็นสรณะหรือเป็นที่พึ่งตัวเองจนกระทั่งกลายเป็นปัญหาสังคมตามมาเยอะแยะมากมาย เรื่องนี้ทางวัดก็เลยพยายามที่จะได้นำเสนอออกมาเป็นรูปแบบของนิทรรศการเพื่อจะได้ถ่ายทอดความจริงของชีวิตออกมาให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนให้สัมผัสได้ด้วยตาของตัวเองเพราะว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่าได้มีโอกาสได้มาสัมผัสด้วยตัวของท่านเองดังนั้นคนเข้ามาชมนิทรรศการในครั้งนี้ก็จะได้ความรู้แล้วได้แรงบันดาลใจมากยิ่งขึ้นมีความศรัทธามีความเลื่อมใสและเข้าใจธรรมะมากกว่าที่ได้ยินได้ฟังทั่วไปเพราะว่าได้ผ่านประสบการณ์ตรงในการที่จะได้ถ่ายทอดออกมาเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนก็เลยตั้งชื่อนิทรรศการนี้ว่าความจริงของชีวิตของทุกๆคนในโลกเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญกับทุกๆคน อาคาร แปดสิบสอง ปีหลวงพ่อธรรมชโยที่ชื่อนี้ก็เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ในดำริของหลวงพ่อธรรมชโยที่ท่านดำริไว้ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดจนกระทั่งหลวงพี่มาเจอท่านเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนท่านก็พูดถึงโครงการนี้ตลอดเลยว่าท่านอยากที่จะได้มีสถานที่ในการที่จะเผยแพร่พุทธศาสนาที่ถ่ายทอดเรื่องราวออกมาเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนที่ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของการบอกเล่าทั่วไปโดยการนำเอาภาพวาดเอางานประติมากรรมหรือสื่อต่างๆออกมารวมกันเพื่อเป็นสถานที่คนเข้ามาได้ชมเพื่อปรับทัศนคติก่อนที่จะได้เข้าวัดปรับความเห็นให้ถูกต้องพอมาฟังคำสอนจากครูบาอาจารย์ก็จะสามารถต่อยอดได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปจึงได้ตั้งชื่อว่าอาคาร แปดสิบสอง ปีหลวงพ่อธรรมชโยเพื่อเป็นการบูชาธรรมท่านเนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบสอง ปีของท่าน ภาพรวมอาคาร แปดสิบสอง ปีเป็นอาคารที่อยู่ใต้วิหารคดตรงบริเวณคหกคเจ็ดระยะเวลาในการก่อสร้างก็จะไม่มากเหมือนอาคารทั่วไปก็คือต่อยอดในการทำผนังการกั้นเป็นอาคารภายในร่มก็จะใช้เวลาโครงสร้างพื้นฐานอยู่ที่ประมาณสิบเดือนถึงหนึ่งปีหลังจากนั้นก็จะมีรายละเอียดต่างๆก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่รายละเอียดในของเทศกาลมากน้อยขนาดไหนภาพรวมของนิทรรศการเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการถ่ายทอดความรู้ทางพุทธศาสนาโดยเน้นเรื่องของความจริงของชีวิตเนี่ยที่ทุกคนต้องรู้โดยภาพรวมๆก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธประวัติเรื่องของนรกสวรรค์เรื่องของสมาธิเรื่องของการปฏิบัติธรรมรวมถึงประวัติของวัดประวัติของมหาปูชนียาจารย์ที่มีความสำคัญต่ พวกเราต่อการปฏิบัติธรรมต่อการสร้างบารมีช่วงของพุทธศาสนาเช่นงานวิสาขบูชามาฆบูชาอาสาฬหบูชาเข้าพรรษาหรือว่าช่วงเทศกาลในเรื่องของการอบรมพระภิกษุสามเณรหรือว่าช่วงของวีสตาหรือเรื่องของวันเด็กต่างๆเราก็จะเปิดหมุนเวียนเรื่องไปเรื่อยๆมาแต่ละครั้งก็จะไม่ซ้ำเรื่องกันโดยจะมีเรื่องที่เป็นเรื่องหลักๆก็เรื่องของพุทธประวัติโดยเฉพาะเรื่องของการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลักมาจบปิดท้ายว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็เกิดขึ้นจากการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นรกสวรรค์นี่มีจริงนะจ๊ะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นของไกลตัว ไม่ใช่ใกล้ตัว แต่เกี่ยวกับตัวของเราเลยแหละ เมื่อเรามาเกิดเรามาพร้อมกับความไม่รู้ว่าเราเนี่ยยังไม่รู้อะไรเลย แล้วคนไม่รู้เมื่อมาเกิดในโลกอย่างนี้เนี่ยจะดำเนินชีวิตได้ถูกต้องได้อย่างไร ถ้าไม่ขวนขวายหาความรู้ เรามาอยู่ในยุคที่โชคดีมีบุญมาก ในยุคที่มีท่านผู้รู้คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น แม้ท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แต่ความรู้ของท่านยังอยู่
การถ่ายทอดออกมาก็จะใช้สื่อที่ทันสมัยหรือว่าระบบเทคโนโลยีต่างๆยกตัวอย่างในเรื่องของการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในฉากที่เป็นมารผจญเป็นระบบพาโนรามาสองร้อยเจ็ดสิบองศาซึ่งเป็นระบบสามารถที่จะทำให้คนเหมือนเข้าไปอยู่ในสถานที่จริงเป็นระบบจำลองสถานการณ์ในคืนวันนั้นเลยเจ็ดมิติเลยมีการสั่นสะเทือนมีทั้งแสงมีสีมีกลิ่นมีอะไรต่างๆจนกระทั่งคนที่เข้าไปอยู่ในนั้นก็เกิดความรู้สึกร่วมได้อย่างแท้จริงเราก็พยายามถ่ายทอดออกมาในเชิงที่เรียกว่าให้คนสามารถที่สัมผัสได้เกิดแรงบันดาลใจในการที่จะทำความดีละจากความชั่วทั้งหลายแล้วก็มีความรักบุญกลัวบาปก็จะทำให้สามารถที่จะปรับทัศนคติให้เด็กๆเนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วก็ให้มีความรู้คู่คุณธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อว่าเด็กๆจะสามารถเอาความรู้เหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันในอนาคตได้ อานิสงส์ในการสร้างอาคาร แปดสิบสอง ปีหลวงพ่อธรรมชโยพูดง่ายๆคือเป็นการให้ธรรมะเป็นทานให้แก่คนทั่วไปอานิสงส์อย่างแรกเป็นเรื่องของสติปัญญาแตกฉานในธรรมข้อที่สองก็คือก็จะทำให้เราได้เกิดมาในแวดวงของพระพุทธศาสนาแล้วก็เกิดในครอบครัวในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิบุคคลแล้วก็สามารถจะเติบโตขึ้นมาพร้อมด้วยคุณธรรมความดีตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้สอนเอาไว้ข้อสามก็คือเนื่องจากเราจัดเทศกาลเพื่อให้ทุกๆคนพ้นจากความทุกข์ได้พบความสุขที่แท้จริงภายในก็จะทำให้ชีวิตของเราพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงแล้วก็เจอแต่สิ่งที่ดีๆความสุขดีๆไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือว่าสถานการณ์ดีๆในชีวิตมันก็จะดึงดูดเข้ามาเพราะว่าด้วยอานิสงส์แห่งบุญที่เราได้ตั้งใจทำไว้ดีแล้วจากการที่ได้ร่วมกันสร้างเทศกาลในครั้งนี้อานิสงส์จะเกิดขึ้นมากมายพระพุทธเจ้าก็บอกไว้แล้วว่าการให้ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวง การสร้างอาคาร แปดสิบสอง ปีหลวงพ่อธรรมชโยถือว่าเป็นความปรารถนาเป็นดำริของหลวงพ่อธรรมชโยโดยตรงเลยฉะนั้นการที่เราทำความฝันของท่านให้เป็นจริงก็จะถือว่าเป็นการที่ทำเพื่อหลวงพ่อของเราก็จะทำให้เรามีความปลื้มปิติแล้วยิ่งมีความปลื้มปิติมากเท่าไหร่บุญก็จะส่งผลมากขึ้นก็จะมีอานิสงส์มากมายนับประมาณไม่ถ้วนเลยจ้ะ